ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ทำไม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้อง หมอน้อยนกเขาใหญ่นะครับ พ้อกันมื้อนี้กะ ยามแลงๆนะครับผม หลังเลิกงานนะครับ กะว่าสิไปต่อนกกะ โอ้ยบ่ไปดอกครับ เมื่อวานกะไปลุยมาแล้วนะครับผม ก็เลยเข้ามาเล่น กับพ่อแม่นะครับผม บ้านเดือนอก ตำบลตะอุด อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ปรมาจารย์เซียนนกเขาแห่งเมืองขุขันธ์อีกท่านหนึ่งนะครับ โอ้อายุพ่อแม่นี่แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับผมแกยังแข็งแรงยังต่อนกยัง หานกเล่นแบบ ขึ้นนุ่มขึ้นแน่นอยู่นะครับบ่ธรรมดานะครับผม กะสำหรับมื้อนี้ สิเป็นเรื่องเล่าอีหยังนั่นกะ ให้ผู้ชมติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่น
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงพ่ออยู่ดีมีแห้งบ่
พอไปได้อยู่
โอ้พอไปได้อยู่ได้ต้อนนกแน่บ่พ่อ
หมดทันได้ต่อปีนี้
อ๋อปีนี้ยังเนาะพ่อเนาะยากให้ยากหน้าเนาะ
อยากกับงัวกับควายหลายอย่าง
นี่กับงัวกล้วยอีก
อยากกับเงินกับบ่มี
นก ยังหลายบ่นกต่อ
นกต่อยังอยู่หก
หกต่อ
หกต่อ
โอ้มีมีตัวแบ่งอยู่บ่
มีแต่ราคาที่
โอ้มีอยู่เนาะนกต่อก็มีแบ่งอยู่นะครับผม
แบ่งทุกโต้เลยตัวมักตัวไรให้ตัวนั้นเลย
อืม ครับมักตัวใดให้ตัวนั้นเนาะพ่อเนาะ
ให้ให้ตามราคาเออบ่บ่ บ่เลือกเลือกเลือกมักตัวไรขายตัวนั้น
อืม ใส่ใส่เขาว่านกไอ้ นก พ่อแม่นมีนกตัวแม่เอาเอาไว้ต่อ แม่นบ่
มีมี
มันมันเป็นยังไงพ่อนกตัวแม่มันเฮ็ดบ่
เห็ดกว่านกตัวผู้อีก
เฮ็ดก็ <laughs> เฮ็ดกับนกตัวผู้อีกนะครับ
เออขันไฟบ่ซื้อก็ลองเบิ้งเอาไปลองเบิ้งกันบ่ซื้อ
อ๋อได้ได้เฉลยหลายปันไดแล้วอยู่ตอนพ่อ
ซีเลยเอามา
ซีแล้ว
ไอ้ซีเลย
โอ้นี่นะครับผม นก นกตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ตัวแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พ่อเอาไปต่อพะเนียด
ต่อพเนียด
โอ้ได้เฉลยสี่ตัว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต่อแต่บ่สู้เท่านั้นแหละคันคันเกินไปสามสี่ชั่วโมงแล้วบ่เอา
ครับ อ๋อถ้าเฮ็ดโดนไปแล้วเพิ่นเพิ่นสิหยุดเนาะพ่อเนาะ
เออ หยุดหยุดมันเองแต่ต้องไปเปลี่ยนตอนเอาอีก
อืม เอาอีกคือเก่า
เอาอีกคือเก่ากันเปลี่ยนกันหยุดแต่คอนนั้นบ่เอา
เอ อ คารมดีป่ะพ่อ
อารมณ์แน่นอน
ไอ้ยาเนี่ยครับผม
จะยังเตยยังเลยเด้อ จี้ได้กันขึ้นต้นไม้
<laughs> เจ้าของนางบ่ติดนะครับถ้าได้ขึ้นต้นไม้รุ่นยาวเลยพ่อว่า
เออนกปลาแลด
เป็นนก
บ่เข้าในเคียคู่
ตัวแม่นะครับผม
เคียคู่เลย
ของพ่อแม่นี่แหละครับ ต่อพะเนียดพ่อว่าเฮ็ดเฮ็ดดีแห้งพ่อว่าแต่ว่าคันคันนกเขาแล้วถ้าเหยียบแล้วได้เลยเนาะพ่อเนาะแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเฮ็ดไปแล้ว
ได้เลย
โดนโดนบ่เหยียบเนี่ยเขาสิหยุดนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาดูตัวเลยนะครับผม
สามชั่วโมงสองชั่วโมง ปลาเขาอีกดิ
นี่แหละครับผมโต โตกงไม้นี่นะครับผมเป็นนกแม่นะครับผม เบิ่งที่ละครับพี่น้อง เรื่องคู่นี่บ่ต้องห่วง นกป่าเขากะจังซี่บ่พ่อ
ซีขยับเป็นซีแล้วขยับ
อ่า
จับเลยเราเพียกเพียกคู่
นำเอาแบบบ่หยุดบ่หย่อนเนาะพ่อเนาะแต่ว่าคันเหยียบแล้วก็คือโอกาสแต่ถ้าบ่เหยียบกะ
บอ ขันเย็นแล้วก็ เย็นแล้วก็ใครมาเยี่ยมก็
เพิ่นสิหยุดเองเพิ่น
หยุดประมาณสองหรือสามชั่วโมงนี่หยุด
อืม ครับ เบิ่งครับผม
นี่
ตัวแม่ได้ครับนั่นทั้งขวานั่นทั้งขวานี่ครับตัวนี้ตัวผู้นะครับผม
นี่จะต้น อันนี้สามกุ๊ก
ตัวนี้สามกุ๊กโอ้นกสามกุ๊กนะครับผม
มันติดติดสามกุ๊กสองกุ๊กสามกุ๊กสามสามบ่หลายแต่
โอ้สามสามสามกุ๊กบ่เต็ม
บ่เต็ม
ทั้งเทือกกับสอง
สองดุ
โอ้สองดูนะครับ
สามบ่ค่อยเป็นไหน
เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่
แต่ตลอดเลยแหละ
นี่นะครับผม
อืม
ชมดีล่านกตัวเมียนะครับ
เบิ่งจำได้เนาะครู
พ่อพ่อแม่นว่าอันลังเทือนี่นกตัวผู้สิสู้บ่พ่อเราว่าแม่นบ่พ่อ
บางโตบ่เอาเด้อ
บางตัวบ่กล้าเลยเนาะมันคู่แห้งแม่นบ่เบิ่งที่ล่ะครับตัวเมียนะครับผมเบิ่งครับผม
ต้น
ตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อแม่นบอกแต่ว่าการเฮ็ดนี่โอ้
อยู่ในจักรยานเห็นจักรยานแล้ว
<laughs> อ่านวางในจักรยานนี่เฮ็ดได้ยินเสียงนกเฮ็ดไปเลยบ่พ่อ
เห็นไปเลย
เอ
มันกระแทกทำไรก็ไม่ได้เงิน
อนี่แหละครับผมยอมยอมนะครับ กะ
แต่ก่อนว่าจะซ้อมแหละ
ไผไผว่าต่อบ่ได้เนาะพ่อเนาะต่อได้คือกัน
เฮ้ยมาเชื่อคนดึก
ฮะ
เศร้าซื้อแล้ว
เออแต่กี้มีแต่ว่าต่อบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เห็นว่า
พ่อเราไปลองมาแล้วนะครับ
คันยานจะนกแม่เพิ่นว่าย่านจะนกแม่อย่าไปย่านคันนกแม่คือนี่มันต้องย่าน
เออนี่ครับ
ถือไปโลด
เบิ่งที่ครับผม พูดนะเอาเรื่องได้ครับผม
มันจะตบเลยได้นะ
ครับ
บอกว่าจะนกคูนนะยังมันต้บเลยหลาย
โอ เบิ่งที่ล่ะครับ ย้ำนะครับผมตัวนี้นกตัวเมียนะครับ เนี่ยตัวคู่อยู่นี่แหละครับผม <laughs> ตัวนี้ตัวผู้นะครับ
ได้ครบ
นกตอนะครับนี่ ตัวนี้นกตอพ่อแม่นะครับสาม
ได้ครบ กำลังได้ตอนตอนอะไรตัวหนึ่ง
ครับสามสามแกมเนาะพ่อเนาะแบบส่วนหลายสิเป็นสอง
สาม ตัวแรกสามสามสาม สองหมดนี่สองสองไป
อืม
ประมาณสามสี่เดือนสามมาอีก
ครับ ครับ เป็นนกพะเนียดเนาะพ่อตัวนี้
วันนี้กำลังฝึกได้ตัวหนึ่งนี่กำลังจะฝึก
อืม อ๋อนะครับคันคันแบงพ่อแบงหลายปันใดนี่ตัวสาม
หลายอยู่
โอ้หลายอยู่นะครับโอ้ครับผม
ประมาณสามคืนนี่แหละ
เสียงไปทางใหญ่เนาะพ่อเนาะเสียงกลางๆไปใหญ่นะครับ
ใหญ่เลยแหละ
พ่อกับแบงอยู่นะครับตัวนี้แต่ตัวตัวเมียดิตัวเมียคือสิบ่ได้แบงเนาะ
ตัวนี้ก็แบง
ฮะ
ตัวแม่งตัวนี้ก็แบงจะให้
ไอ้ยา
อาจจะมีราคา
ให้ถ้าได้ราคาพ่อพ่อกับแบงคือกันนะครับ
แบงหมดมีหนึ่งสองสาม
เบิ่งครับผม อืม
ใช่เลยสี่ ห้า
เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง
หก เจ็ด ใส่หมด
แบ่งเบิด
แบ่งหมด
พ่อเราว่ามีอยู่หก
ให้จะได้ให้จะได้ราคา
หกเจ็ดตัวนะครับคันใดราคาแบ่งเบิดเนาะพ่อเนาะ
เออ เลือกเลือกเอามักตัวใดเอาตัวนั้น
นี่ นี่นะครับผมฮึนี่นะครับผมตัวนี้พ่อกับแบ่งนะครับ
แต่สิว่ามันว่าทันว่าดอก
อืมเรื่องหมานบ่หมานค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะ
บอก ว่ากันตัวนี้เอาไปต่อเอง
นี่นะครับ
บักนึงสิว่าพื้นอีกท่านจบ
ตัวนี้เป็น คารมเป็นไดพ่อ
เราแนวนี้แหละ
อ๋อไปเรื่อยๆ
ไปซ่อนมันมีซ่อนมียังอยู่
อืม
แล้วจะมันเช็ด
นี่นะครับ ตัวนี้พ่อกับแบงคือกันนะครับผม กันได้ราคานะครับพ่อบอกนะครับเดี๋ยวสิมีเบอร์ เบอร์บอกเบอร์โทรให้อยู่นะครับผมตัวนี้กับพ่อว่า สามขึ้นพ่อว่าเนาะสามสามเท่าขึ้นนะครับ นี่นะครับ ลังเทือกับสามลังเทือกับสองนะครับพ่อว่าแต่
สองหลายแต่สามบ่หลายบ่บ่
แต่แต่สองหลายเนาะพ่อเนาะ
อืมบ่แม่นตัวแต่สองหลายแต่ว่าสามบ่หลาย
ครับสองหลายแต่แต่สามบ่หลายนะครับ
บางคนสิว่าสามมันบ่แม่นสามเบิ่งคักๆแล้วสองสองมันหลาย
ครับ นี่นะครับเป็นเป็นเอาไปไปต่อพะเนียดได้เนาะพ่อเนาะ
สามมันมาซ่อนซื้อ ต่อเอาไปต่อเออต่อเบิ่งแล้ว
เอาไปเล่นพะเนียดได้ ครับพอเราต่อเบิ่งแล้วนะครับได้ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม
ต่อได้ตัวนึงแล้วนี่ อืมได้เฉลยตัวนึงแล้ว
เบิ่งที่ครับนี่นี่นี่ตัวแม่นะครับผม โอ้พอเรากับแบ่งคือกันนะครับตัวแม่นี่กับแบ่งกันถือราคานะครับ
แบ่งหมดกันถือราคาแบ่งหมด
โอ้คู่ขาคู่แน่ ย่าน ย่านแต่นก ปลาบ่สู่ที่เนาะพ่อเนาะโอ้ยเฮ็ดนี่เฮ็ดคากอีหลี
<laughs> ยามยามเกาะยามเกลียวเห็ดสู้อยู่นกปลาก็สู้อยู่
สู้ดี อืม หมายถึงโตเพิ่นเองนี่แม่ตัวเมียตัวนี้ขึ้นพะเนียดแล้วนี่จวนขันนกเขานี่สู้ดี
สู้ยังว่าสองสามชั่วโมงนี่แหละ
อ่า อ่า
ขันบ่ยีบก็คือเสาเอา
เศร้า
แต่ต้องไปเปลี่ยน
ต้องต้องย้ายต้น
ได้ต้นนั้นแหละ ออกจากต้นนั้นไปแถวๆนั้นเอาอีก
เอาอีกคือเก่า <laughs> นี่แหละครับผม
ลองบึงแล้วไหม
โอ้ติดเฉลยมาแล้วนะพ่อเนาะ
สามสี่โตแล้ว
สามสี่ตัวแล้วนะครับผมเบิ่งที่แหละครับพี่น้องตัวเมียนะครับผม เนี่ย
บางคน
เฮ็ดให้ก็ตัวผู้นะครับผม
บางคนที่บ่แม่นว่าบ่แม่นตัวเมียนกนี่เขาสมได้สองชุดเลยได้สมสมลูก
อ๋อเข้าสมมาลูกได้สองชุดแล้ว
เออว่าจะเอามาสม
พ่อว่าจะเอามาสมเธอแรก
ว่า เอาไปต่อมึงเออสมมันยังต่อต่อตัวนี้เลยแหละ
อ๋อ ว่าจะมาผสมผัดล่องเล่นเบิ้งแล้วมันถือใจเอาต่อเลย
แต่ก่อนที่สมแล้วเอามาใส่กับตัวผู้ มันตบ
เออ
ผู้สมมติเขาไกลว่าได้ได้
ครับ
ตบแม่มันนี่แต่บางนี้เขาไกลอยู่ มันไปได้แต่บางนี้แต่พวกอื่นเขาไม่ได้เลย
<laughs> พวกอื่นเขาว่าอะไรเลย
ดีไหมมึง
เอ
แลนหันดิ้งเลยแหละ
อนะครับผม
<laughs> แต่บางนี้เข้ากันได้
ครับผมนี่แหละครับ
เออ เห็นยังแต่บางนี้
พอเรากับแบ่งอยู่นะครับเป็น สองกุกหลายแล้วก็มีสามกุกนะครับเป็นสองกุกแกมสามหรือว่าสามแกมกันแล้วแต่คนสีอื่นนะครับเป็นนกสายพะเนียดนะครับ
นกไม้ก็มี นกไม้พอไอ้ก็มีอยู่สองสามตัว
แล้วก็โตโตโตแม่นั่น พ่อกับแบ่งคือกันกันถือราคานะครับผมส่วนโต
เออบักคู บักคูอ่างกับแบง
สองกุกแกมสามหรือสามแกมเนี่ย ตัวเนี่ยสามสามเท่าขึ้นนะครับเดี๋ยวผมสิบอกเบอร์โทรไว้อยู่นะครับผม กะ
ว่าอยาก
สองสองตัวแรกนั่น พ่อแม่นกับแบ่งทั้งสองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมอีกนะครับพ่อแม่นไปเอามาอยู่นะครับ ชมชมอีกสองตัวนี่นะครับผม
แบบนี้บ่หันคูเลย คูเลยขึ้นบ่มาคู
ตัวนี้เป็นนกจักกูพ่อ
กุกเดียว
กุกเดียว
ถึงกลาง
นี่นะครับผม
หอดกลางเนาะถึงน้อย
เสียงเสียงหน่อยไปกลางเนาะเสียงกลางมาหน่อยบ่บ่ถึงกลางดีนะครับ
เออไปถึงกลางนี่กลางมาหน่อย
มีคู่อ่างน้ำมันบ่ตัวนี้
คูอ่างนี่ไม่ได้คูอ่าง
ตัวนี้มีคู่อ่างน้ำสองค่ำนะครับผม
สองคำกับสามสอง
ลังเทือกับสองลังเทือกับสามนะครับเป็นนกพะเนียดเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้แหละบ่เคยบ่หันตอนนี้
ครับคันคันแบงนี่แบงหลายปันไดตัวนี้
สามคืนคือว่าแล้วมันจึงสิได้ทุน
อ๋อ
ทุนมาสามเลยได้
ครับ
สามคืนก็คือลก
นกพ่อน้ำเข่ามานะครับสามเท่านะครับพ่อ
ลก ถึงลกพร้อมได้
พ่อพ่อพ่อนี่แบ่งมาสามสามเท่าแล้วนะครับราคา
เออ ถึงลกถึงยังแหละแต่ว่าบ่เอาลกมันก็สามก็คือสิได้อยู่
กาบัดนี้ก็ ครับ นี่นะครับผม พ่อนำมาสามเท่าแล้วครับ ตัวนี้ เป็นนกต่อพะเนียดนะครับ เสียงเสียงกลางมาหน่อย
แต่ปีนี้มาทำได้หรือ
เสียงหน่อยไปกลางนี่แหละครับเสียงบ่บ่กลางเต็มนะครับ
ยังมาทำได้
แล้วก็บ่น้อยนะครับ
อันนี้กลางหาใหญ่
อืม นี่นะครับ
ตัวนี้กลางไปหาใหญ่ ลงลงมัดกำลังลง
แล้ว ตัว ตัวนี้แหละพ่อเป็นนกจะกุก
เดียว
กุกเดียว
กลางเกินเกินกลางนี่
ตัวนี้เกินกลางนะครับผมเสียงเกินกลาง
เกือบสิใหญ่แต่บ่ถึงบ่ทังคันใหญ่แต่ว่าเสียงแข็งดี
อ่า จะกุกนะ
เดียว
กุกเดียวมีมีคาร่มบ่ตัวนี้
บ่มีปานกลาง
อ๋อบ่มีนะครับ กลางๆนะครับกันมีกับบางๆนะครับ ผม เป็นได้ได้เฉลยย่างตัวนี้เป็น
ได้สอง
อ๋อได้เฉลยสองตัวนะครับ ผม ยังยังไม่อยู่เนาะพ่อเนาะ
ไหมกำลังฝึกไปนี่เลยได้สอง ฝึกบอกกี่ฝึกบอกกี่ข้านนะ
บัดนี้ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะตัวนี้ขันแบงล่ะ
ตัวนี้ก็ลักสองพอดีแหละสอง
อ๋อ
ค่าส่งค่ายังไงก็เกินเกินในจักน้อยถ้าคนไปส่ง
อ๋อนะครับ ค่าส่งค่าหยังแน่กะสิบ่บ่เกินสองพ่อว่านะครับ
อืม เออ
นี่นะครับ
สองแหละสองนี่แหละบง
เออ ครับสองนี่แหละพ่อว่านะครับ ผมสองเท่าเดี๋ยว
แต่บอกแต่บ่แม่นลก
ผมสิบอกเบอร์โทรพ่อไว้อยู่นะครับ เรื่องนก ที่ที่มี คนที่สนใจคนที่มองหานะครับ
บอกแล้วก็ต้อง ต้องหาคันที่เอาก็โทรหาเจ้าสิ
ครับครับอ๋อหรือว่าถ้าถ้ามีคนสนใจก็โทรหาผมเลยก็ได้ติดต่อผมแต่ว่าเรื่องราคาที่คือเก่าตัว
ว่าเอามาส่ง เออ เออ เออราคาคือเก่าแหละ
ครับก็ต้องให้ถามพ่อละโทรมาถามพ่อแม่นะครับแต่เรื่องส่งเรื่องหยังเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้
นี่ แล้วก็ เออเออคัน
ครับผม
คันว่าเอาก็โทรหาเจ้าสินะ
ครับผมครับผมนะครับ
เออให้เจ้าไปส่ง
พ่อแล้วสิบ่บ่บ่สะดวกเรื่องส่งนะครับ
มัน ว่า มันบ่ฮู้คือมอเตอร์ไซค์มันขี่จักรยานมันไปบ่ได้
ครับพ่อเราบ่ฮู้ขี่มอไซค์นะครับพ่อเราขี่ถีบแต่จักรยานได้พ่อแม่นนี่
เรื่องมันเนี่ย เออ
สายต่อกะจริงนะครับ แต่เราปั่นจักรยานนะครับ เราขี่มอไซค์บ่ได้นะครับ ผม
ที่บ่เป็นบ่หันขี่
ถ้ามีครับ แต่มีท่านผู้ชมท่านใดมองหาหรืออาจารย์หรือ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กะสิมีเบอร์โทรพ่อแม่นอยู่ แต่เรื่องส่งเรื่องหยังเดี๋ยวผมก็สินำส่งให้นะครับ ผม
เออ
อ่าทั้งสี่ตัวที่ทายมาเมื่อกี้นะครับ
คุณนกไม้มีอยู่สองสาม
ครับ นกไม้ก็มี
นกไม้
นกไม้นี่หมายถึงนก
นกนกพอฝึก
นก
พันนี่แหละอย่างอย่างไรก็พัน
อ๋อ
บ่ถึงพันก็มี
บ่ถึงพันก็มีตัวละพันก็มี
เออ เออ
โอ้นะครับผมไป
พอฝึกแล้ว
เอาเอามาเบิ่งเบิ่งพ่อ
พอฝึก
นี่นะครับ ผม
อยู่แต่ว่า เอาสองโตนี่
นี่นี่นะครับ ผมนี่เป็นนกพร้อมฝึกเนาะพ่อเนาะเอาเอาไปฝึกเองนะครับผม
มาเออฝึกเลยเอาไปฝึกเลยฝึกปีนี้แหละ
นี่นะครับ ผม
เอาไปฝึกเลยนกปีนี้ฝึกปีนี้แหละ
ตัวนี้ตัวนี้จะกุ๊กพ่อ
ลูกเดียว
กุ๊กเดียว
เสียงเสียงสำคัญเสียงกลาง
อ๋อเสียงกลางทั้งทั้งสองบ่นี่
เออ
ตัวนี้ล่ะจะกุ๊ก
ลูกเดียวคือกัน
อ๋อกุ๊กเดียวทั้งคู่นะครับผม
เสียงสำคัญ
อืมลาสนนราคาก็อยู่ที่ตัวละ
เออตัวละ
หนึ่งเท่าเนาะพ่อเนาะ
เออหนึ่งหนึ่งไปทางยาวแต่กันทางยาว ก็บ่พอสม ยังบ่อยากสมเพราะว่าอย่าง
นี่นี่นะครับผมเป็นนกเอา เอาไปฝึกเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกุกหนึ่ง
อันนี้เป็นกุกหนึ่ง
เสียงเสียงกลางทั้งคู่นะครับผม
เออเสียงกลาง
เนี่ยตัวนี้ก็กุกหนึ่งเสียงเสียง
เสียงเสียงแข็งดีอยู่
เสียงซ้ำกันนะครับ
เออแข็ง
คือเป็นนก เอาไปฝึกเองนะครับผม กา เบิ้งนะครับผมให้เบิ้งไล่นะครับ
นกปี นกปีตั้งแต่เกี่ยวเขานี่มันจะบรรพัดมันควบแล้วควบกว่าเลย
ครับ นี่นะครับผม
ควบควบกว่าแล้ว
ตัวตัวตัวนี้เป็นจังไดพ่ออ่ามีอีหยังพิเศษบ่มีคู่อ้างมีหยังบ่
บ่บ่ บ่มีหรอก
ตัวนี้บ่มีนะครับกะกะเป็น
ธรรมชาติ ตัวนั้นก็ธรรมชาติ
อ่า
ชาติ
บ่มีคู่อ้างนะครับ
อืมบ่มี นกก็อ้างมีตัวเดียวนี่แหละ
แต่ตัวนี้ตัวนี้มีเสียนสอนะครับผม
ตอนนั้นสิสิงามกว่าบักนี้อยู่
อืมตัวนี้มีเสียนสอขางขัวนี่ครับหลายเติบอยู่นะครับนี่ตัวนี้ กุกหนึ่งเสียงกลางนะครับผมนก
บอกแค่เลย
นกเอาไปฝึกเองเนาะพ่อเนาะ
บักนั้นคุณดีบักนี้ก็คุณแต่ว่าบักนั้นคุณกว่า
ครับ ครับนี่แหละครับ
จับยกไปบันได
กะ สองตัวเนี่ยนกพร้อมฝึกเนี่ย กะพ่อแม่นแบ่งอยู่ที่ ตัวละหนึ่งเท่านะครับผมบ่ร่วมทรงนะครับ นี่นะครับผม ตัวละหนึ่งเท่านะครับเอาไปปั่นเองเนาะพ่อเนาะ
ปั่นเองแล้วมันดี
อยู่อยู่อยู่บ้านนี่เล่นแล้วเฮ็ดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เห็นแล้ว
นี่นะครับผม
นกไปบันไดได้หมด
ครับ คือเอาไปปั่นเอาเอาเองนะครับ เอาไปฝึก นี่นะครับผม
เคยนกตัวนี้
โตโตละหนึ่งเท่านะครับ
เอาไปฝึกเอาเอง
เอาไปฝึกเอาเองพ่อแม่นวานะครับ
นกนกฝึกเองเนี่ยมันดีแต่มันฝึกเป็นแล้วมันดี
ครับ เสียงกลางซ้ำกันนะครับพ่อแม่นวากับตัวเมื่อกี้กับตัวนี้นะครับกุกหนึ่งคือกันอีกนะครับ
คือกัน
นี่แหละครับผม
ได้เลย ไม่ยาก
นี่แหละครับผม กา มีนกเปิดแบงนั่นซีนะครับผม
ขณะนี้ตามซีโต
เป็นนก ต่อน่ะเป็นสามสามต่อแล้วก็เป็นนกตัวแม่นั่นตัวตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นนกพร้อมสิเอาไปฝึกเนี่ยสองนะครับผม
สองสามก็ได้
ครับผมกะกะมีหลายกว่านั้นอยู่นะครับพอดี พ่อแม่นเพิ่นกะสีฟ้าวไปเอางัวเอาหยังนะครับ เดี๋ยวผมกะสี พามาเบิ่งอีกนะครับผมบอบอบอท่านแล้วแค่นี้ได้นะครับผมนอกจากนกแล้วพ่อก็มี
อันนี้ที่
เฮ็ดพะเนียด เฮ็ดกงน้ำนะครับผมพ่อแม่นเนี่ยเฮ็ด
ผม
ผู้ใดสร้างแล้วก็เฮ็ดให้นะครับถ้าสร้างนี่พ่อเฮ็ดให้ทันทีนะครับผม
ว่า
แม่นบ่พ่อแม่น
แมนอยู่
แม่นอยู่ <laughs> แม่นอยู่
อายุ วางเลยดิแล้วหน้าเลย
<laughs> ครับ ครับถ้าเกิดว่ามีคนสั่งมาพ่อก็บ่ว่าพะเนียดบ่ว่าแต่ กงพ่อก็เฮ็ดอยู่เนาะพ่อเนาะ
นี่มันเหลืออยู่สองแต่ว่า
นี่นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวตัวอย่างนะครับผม
บ่งามดอกแต่ว่าต่อได้
ครับนี่แหละครับผมพ่อเราว่าบ่งามดอกนะครับแต่ว่าก็ ใส่นกได้อยู่บ่หลุดนะครับพ่อเราว่า นี่ก็พะเนียดก็บ่งามดอกพ่อว่านะครับ
กันจะถือแล้วถือเลย
ครับก็ก็เอาไปต่อได้อยู่นะครับพ่อเราว่านี่นะครับกับสีเป็นทรงนี้นะครับถ้าสร้างพ่อมานะครับ
นก แต่ละนก ไปบอกบอกเป็นน้ำบานกกันถือกันในมานกันบ่ถือกันบ่มาน ที่ว่าพื้นนกหลาย
<laughs> แมนกันถือกันถือเขาชะโลกับคนน่ะ
เออ
หมานกับหมาน
ต่อจน ห้าหกตลบ หลานหลานไปเอาเมียอยู่บ้าน อย่างโคกทราย
ครับ
มือละสองมือละสองตาได้
ครับ เออ
<laughs> นั่นมีที่มันได้ต่อ
แมนนี่แหละครับผมคันคันคนจับถือเนาะพ่อเนาะ
มันไป เออ
แล้ว
เอานั้นเนี่ยโนมันปั๊บเฮ้ยพอเอาไปแกว่งทิ้ง
นี่ล่ะพ่อนี่ไอ้กงเนี่ย สมมุติว่ามี เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมเพิ่นสั่งเนี่ย พ่อสิเฮ็ด ในในราคาใด
เฮ็ดคือเก่าแหละ
นั่นละหมายถึงพ่อสิขายเท่าใด
ถ้าถ้าค่าส่งมันก็สี่ร้อยขึ้นนี่แหละ
อ๋อถ้าส่งถ้าถ้ารวมส่งกับสี่ร้อย
เออ
ครับ
คันส่งมาแต่พุ่นก็ มันก็จะตกไปสามร้อยกว่า
ครับนี่นะครับผม
ที่ส่งแล้วก็ส่งได้ไว้อยู่ส่งกับไปรษณีย์
ถ้า ถ้ามาเอาถ้ามาเอาอยู่บ้านนี่สามร้อย
สามร้อยขายได้อยู่อยู่บ้าน
ถ้ามาเอาเองอยู่บ้านนี่สามร้อยนะครับผมแต่ว่าคันให้ส่งนี่สี่ร้อย
สี่ร้อย
นี่นะครับผมไม่ไพ่ไม่ไพ่ทั้งเบิดนะครับ
มันไปหมดเลยแหละ
ไม่ไพ่ทั้งเบิดเลยนะครับแล้วก็เฮ็ดค้อนเฮ็ดหยังให้พร้อมนะครับผม ครับพอดีบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
มันเป็นไง
เป็นเป็นฝีมือ
ก่อนบื้นนั้นพอไง
ครับคน คนคนเฒ่านะครับผมพ่อแม่นี่
พอไงปรังกูว่าเอามาให้
อ่าเนี่ยนะครับ
มารถมารถเข็นเลย
มีมี เอฟ ซี ที่เพิ่นเคยโพสต์ลงไปเพิ่นมาเอามาเอากงเพิ่นเอาค้อนมาให้พร้อม
ก่อนให้พร้อมอันนี้ปรังกูไอ้ผู้นึงอยู่
อ่า
บ้านยัง เบิกจะลืมบ้าน
ทางใดล่ะพ่อ
นี้ทางซีเกตนี่แหละ
อ๋ออยู่ทางสีเกตนะครับนี่นะครับผม
ใกล้ใกล้ ใกล้ๆน้องทุ่มนี่แหละบ้านยังวะ
ถ้ามาเอาเองเนี่ย พ่อแม่นว่าสามร้อยนะครับแต่ว่าถ้าให้พ่อแม่นส่งเนี่ยพ่อแม่นว่าสี่ร้อยนะครับ
มันค่าไปรษณีย์เลย
ครับค่าส่งเราว่า ค่าไปรษณีย์ค่าส่งพ่อเราว่า
ส่งไปเรื่อยแหละ
อืม
ขันมาเอาคือเพื่อนอยู่คุณหารคนนึงแล้วก็ คนซีเกตเอ็มรอยสุตะวันวันเอ็มรอย
ครับ
มาเอาเอง
เออเซียนว่างมั้ง
วันวัน
โอ้ตะวัน
เออ
โอ้นี่นะครับก็เคยมี
คือวัน กระทรวงเอ็มรอย
ก็ก็เคยมีเพิ่นคนมาเอาอยู่เนาะพ่อเนาะ
เอาหัวบางหัน พวกอาจารย์แถวนี้ปรังกุยเอาไป
ครับอาจารย์ครูชนเนาะ
แปดสิบ
อาจารย์พงษ์พิพัฒน์จังสี่
สิบอกแปดสิบพอดีได้ปีนี้
แปดสิบหน่วย
เออ
โอ้นี่แหละครับ
นี่จังอโนถึงถึงบ้านแปดสิบ
ปีนี้ปีเดียวพ่อเฮ็ดเฮ็ดให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นมาหาเนี่ย แปดสิบหน่วยแล้วนะครับผมนี่นะครับ
ผ่านไปแปดสิบเดาะๆเลยแหละ
กับประมาณนี้นะครับกงให้งามกับกับจักสิว่าจังไดพ่อว่า
แต่บ่นับ บ่นับอันไซ อันไซเจ้าของบ่ได้นับเลยนั่นน่ะที่เหลือบ่ได้นับ
เออ ไอ้ไอ้งามบ่พ่อกับบ่ว่างามเพราะว่าขังได้อยู่บ่หลุดพ่อแล้วว่า
มันบ่งามขังได้อยู่
<laughs> แล้วแล้วพะเนียดเด้พ่อ
เห็นหลักห้าหลักหกหมดแล้วขันสองก็คือหก
อ๋อพะเนียดนี่คันทรง
ขันเออขันสอง
คันให้ทรงให้นี่พ่อว่าหกร้อยนะครับ
หกร้อยหกร้อยได้อยู่
อืมแต่ถามมาเอาเองอยู่บ้านล่ะ
เอาเองอยู่บ้านก็สี่ร้อย
มาเอาเองอยู่บ้านสี่ร้อย นี่นะครับผม นี่นะครับ
เหล็กดีอยู่เหล็ก เหล็กซื้อ
ฝีมืองานผู้เฒ่านะครับผมนี่
โมเมนเอาเก็บเหล็กอันนี้ได้เหล็กลวดซื้อมากิโลละสองร้อยบาท
พูนเล็กลวดกิโลละสองร้อยพุ่นนะครับพ่อแม่นว่านี่นะครับขันมาเอาเองอยู่บ้านนี่ สี่ร้อย
เหล็กเหล็กสปริงก็
แต่ว่าขันขันให้ส่งนี่เท่าไหร่นะ
หกร้อย
หกร้อยนะครับนี่แหละครับผมบ่แม่นแต่ต่อนกได้ครับนี่เป็นสร้างคือกันได้นี่บ่แม่นธรรมดาได้นี่ เล่นนกมานี่อู้ตั้งแต่ผมเนาะพ่อเนาะตั้งแต่ผมอยู่เหนียว
ตั้ง ตั้งแต่อายุ สามสิบวะ
พูดนะตอนนี้แปดสิบแปดสิบเอ็ดปีลองเบิ่งที่แหละครับพี่น้อง
เล่นเสาแน่เสาเสาปีหนึ่ง
ครับ
เสาย้อน
แต่กลับมาเล่นคือเก่า
ยายบ่มูล เสายาเท้าบ่มูล
อ๋อครับ
เจ็บขาบังบังบังไปมันเป็นกับนกก็บอกปะทิมไหลปล่อยทิมหมด
อ่า
รักษาไปมาไปถึกยามาจากนครสวรรค์
ครับ
ยาเม็ดถุงละยี่สิบบาท
หาย
หาย
อ่าเลยกลับมาเล่นนกคือเก่าไอ้ยานี่นะครับผมพ่อแม่นนะครับ
เป็นยังเป็น เป็นยังเหลือตา
บ้านเดือนอกนะครับผม
นี่คนมามูลผลวะ
ตำบลตะอุด
นี่เอายาผมก็เศร้าเลยมันแมน
อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับประมาณนี้นะครับผมเรื่องพะเนียดครับ
นี่ไม่ซักได้นี่ไม่ซักเด้อ
กับโกงนะครับ ครับเครื่องมันเป็นไม้สัก
เนี่ย
เครื่องไม้สักนะครับผม
เบาไม่
นี่นะครับ
ให้ก็ได้อยู่คันอยากได้ซื้อขายให้อยู่
กะประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่าพ่อเราฟ้าวบัดนี้ ฟ้าฝนก็เริ่มมืดมากเลย
งูทำดี
นี่นะครับพ่อเราสิฟ้าวไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังเล่านะครับผมก็ต้อง
งูซื้อมาไหมตัวนึงซื้อหมื่นนึงตัวนึงซื้อ
อาจสิ ครับอาจสิท้าย ท้ายแบบฟ้าวๆแน่นะครับผมคลิปนี้ว่าฝนก็สิมาพ่อแม่นก็สิไปเก็บงัวเก็บกล้วยเพิ่นอยู่หน้านะครับผม นี่แหละครับผมก็ประประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมพะเนียด พะเนียดพ่อแม่นนะครับ
นี่ใหญ่อยู่ดอกบ่เห็นน้อยมัน
นี่
อันนี้ห่างเนาะ
กะ
แต่ก็เทศน้อยอยู่
ติดต่อเขามาได้นะครับผมบ่แม่นว่าแต่ พะเนียดบ่ว่าแต่โกงได้ครับไอ้ นกที่พ่อเปิดแบงนั่นก็ติดต่อเขามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะครับ
ได้แม่
ศูนย์ เก้าแปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะครับผมพ่อแม่นบ้านเดือนอกนะครับ นี่ครับผมกง กะบ่งามครับพ่อว่ากะค้างได้บ่หลุดนะครับพ่อว่างานมืองานพ่อเฮ็ดเองเลยนะครับทุกอย่างในเนี่ยพ่อแม่นเฮ็ดเองเบิดนะครับผม เป็นไม้ไผ่ล้วนๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คันเฮาอยากให้งามเฮาก็ไปใส่หัวไม้นะครับผมเนี่ย
บ่ได้
อ่า
บ่ขี้คร้านทำเกียงมัน
นี่นะครับ
ให้อาหารบ่ต้องลง
กะ กะคันสนใจก็โทรมาสั่งให้พ่อเฮ็ดได้นะครับผมพ่อแล้วก็เฮ็ดอยู่นะครับ
กันกับปลาล้านแล้วกัน
แต่ว่าที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันเหลือยางละใบมันเหลืออยู่สองนะครับ โกงอันนึงพะเนียดอันนึงนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อ
ไปสองเหลืออยู่สองตอนนี้
มาสอบถาม พ่อแม่นได้นะครับผมศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะครับพ่อแม่นบ้านเดือนอกนะครับผม นี่แหละครับ กง
ครับได้กันสิมาก็มาตอนค่ำ
ครับถ้าถ้าถ้ามาหา ถ้ามาเอาอยู่บ้านบ่ว่าสิเป็นนกหรือกงหรือพะเนียดเนี่ยให้มาย่ามแรงเนาะพ่อเนาะ
ก็เที่ยง เออยามแลงก็ได้ตอนเที่ยงนี่เหมาะ
ครับตอนเที่ยงอ๋อ
ประมาณบ่ายหนึ่งต่อบ่ายสอง
อ๋อนะครับผม
สิบสิบสองนาฬิกาตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองนี่อยู่บ้าน
อ๋อนะครับผม
เขาว่ามากินข้าว ก็ไปงู
<laughs> ครับกะ
ไปใช้นะก็ไม่เห็น
ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับผมหรือสิมาบ้านมาหาพ่อแม่นเองเลยก็ได้นะครับมาเบิ่งเอาเนาะพ่อเนาะ
เออมาเบิ้งดีๆ
มาเลือกเอามาหยังมักตัวใดเห็นนกแบบใดก็มาเลือกเอาหลายนะครับผมนก
ครับ นี่ อาจารย์อยู่คนหารมาเอาไปตัวหนึ่ง
อืม นี่แหละครับ
เอาตึงลกมากับเมียเพื่อน
บ้านบ้านเดือนนอก ตำบลตะอุดอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์ติดต่อพ่อแม่นกับศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะครับ
มีเท้าอยู่
ศูนย์เก้า แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะครับจังไดนะพ่อ ว่าจังได
บอกพญาอยู่แถวนี่นนทบุรีเพิ่นจะเอาก็ว่าเอออย่าเอาใส่ไหนมันก็ขาดโตบ่ฮู้โต
โอ้ นี่แหละครับผมบ่ว่าสิเป็นนกต่อบ่ว่าสิเป็น นกเอาไปฝึกเองนะครับก็มีหลายอยู่นะครับแต่มื้อนี้มันบ่ได้ ทายให้เบิ่งเบิดสุดโตนะครับเพราะว่าพ่อฟ้าวนะครับ
อืมเบิ่งหยังก็เบิ่งแต่โตสิเป็นตะพึก
ไป ไปไอเอางัวอยู่หน้าคุ้ยแน่เพื่อสิพ่อเราปั่นจักรยานนะครับเพื่อสิฮอดหน้า เพื่อเราสิกลับมาอีกกับคำพอดีฝนฟ้ากับสีมาแล้วนะครับผม
เมื่อคืนนี้
กะ พอประมาณนี้นะครับผม กะได้เวลาที่พ่อแม่นก็สิเดินทางไป เหตุภารกิจของพ่ออยู่ไฮอยู่หน้านะครับ กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมฝาก ช่องไว้นำนะครับ นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮาเนี่ยล่ะ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับ เดินทางกันให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับพ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม